สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ได้เวลาที่จะมาเสิร์ฟห่อหมกข่าวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มีข่าวในนามไม่มากมายอะไรเท่าไหร่ แต่ข่าวทั่วๆไปมีพอสมควรอยู่เหมือนกันค่ะ คดข้าวสวยร้อนๆมาชิมห่อหมกข่าวกันได้เลยค่ะ ค่ะดูเหมือนการไปออกรายการของอีเถิกและพยายามเอาลูกตัวเองมาเป็นตัวประกัน ว่าลูกฉันเนี่ยโดนกระทำอย่างนู้นอย่างนี้ลูกฉันรับผลกระทบมากที่สุดฉันเป็นพวกฉันเป็นผู้ สูญเสียมากกว่าพวกเธออย่างนู้นอย่างนี้โดยเฉพาะ การออกมาพูดถึงเรื่องที่ว่าลูกต้องเปิดประตูออกมาแล้วเจอกับตำรวจที่มาจับพ่อลูกกระทบกระเทือนจิตใจมาก แต่โดนสวนกลับด้วยบอกแล้วมึงทำไมไม่อยู่ ดูแลลูก ตามผัวเข้ามาทำไมจำเป็นต้องตามผัวเข้ามาเหรอก็รู้อยู่ว่ารุ่งเช้าจะเป็นอะไรยังไง ถูกตีกลับด้วยว่าบทบาทของแม่บทบาทของเมียอยู่ทำอะไรได้ดีบ้างไหมเช้านี้อีเถิกก็เลยออกมาทำ ไข่น้ำไข่คั่วไข่ที่บอกว่าเป็นจานเด็ดที่ลูกๆชอบกินมากก็มีการคือสร้างภาพทำคั่วไข่ให้ลูกกินอย่างนู้นอย่างนี้ ต้องมาทำตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นแม่ผีเรือนอีกรอบหนึ่งนะคะก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวไปดูข่าวถัดไปว่าตัวผัวก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะเมียสร้างภาพเป็นแม่ผีเรือนผัวก็ต้องสร้างภาพบ้างเหมือนกันไปดูกันค่ะ ค่ะเมียสร้างภาพทำอาหารนะคะผัวก็ต้องสร้างภาพทำอาหารบ้างแต่ผัวทำอาหารที่ตัวเองชอบก็คือลาบก้อยอะไรของดิบๆนี่แหละค่ะแต่ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือว่า พวกนี้เขามีโต๊ะที่ทำครัวมีอะไรกันแต่ไม่รู้ทำไมชอบไปทำกับพื้นแล้วฝุ่นมันก็สกปรกจะตายเอาหม้อไปวางไว้ตรงตีนแล้วก็มีฝุ่นมีอะไรมันสกปรกมากเลยค่ะเป็นอะไรที่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะรวยอะไรยังไงจะมีครัวสวยยังไงราคาแพงอะไรเท่าไหร่ก็ตามทีคนพวกนี้ก็ยังมีชีวิต อยู่แบบเดิมๆเรียยอดหญ้าแบบเดิมๆค่ะ ไอ้ขาหมูก็ยังไม่ยอมหยุดนะคะเพราะว่าออกมาบอกแล้วว่าดำไม่ได้ที่จัดงานแน่นอนผอ.ไม่ให้จัดอย่างนู้นอย่างนี้ พอเขาเอาหลักฐานออกมาว่าเขาจัดการเรียบร้อยแล้วก็ตอนแรกผอ.ไม่ให้จัดแต่ผอ.ต้องมาเปลี่ยนใจเพราะท่านั้นท่านี้มันอะไรของมึงนักหนาถ้ามึงอยากไปจัดงานฉลองวันตายของลูกมึงที่โรงเรียนบ้างมึงก็จัดการให้ลูกมึงตายซะก่อนดีไหมไอ้ขาหมูใช่ไหมมึงเป็นอะไรของมึงมากหรือเปล่า เขาเป็นแม่ที่เสียลูกไปเมื่อสามปีก่อนเขาแค่จะจัดงาน กองบุญให้ลูกเขา มึงอิจฉาขนาดนั้นเลยเหรอ ดำแจ้มึงแค่จัดงานธรรมดาธรรมดาแบบบ้านๆเนี่ย มึงต้องออกมาคอยระรานมาคอยด่าอิจฉาเขาว่าเขาได้จัดงานวันตายให้ลูก มึงก็ไปเอาลูกมึงไปทิ้งไว้บนภูให้ตายบ้าง เนาะเอาเชอพัดเอาไอ้ไอ้อาเธอร์เนี่ยเอาไป ทิ้งไว้ให้หิวตายอยู่บนภูเหล็กไฟบ้างแล้วมึงจะได้ ไปจัดงานที่สนามโรงเรียนสมใจนึกมึงอิจฉาเขาขนาดนั้นเนี่ย มึงไปฆ่าลูกมึงเลยไป นี่ค่ะต้นตำรับคอนเทนต์คนเผาถ่านนะคะคนเก็บฟืนเผาถ่าน หนึ่งเป็นอะไรที่เลียสุดลิ่มทิ่มประตูแล้วก็จะอวยอีเถิกสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะรู้ว่าหลักสำคัญอยู่ที่อีเถิกเพราะฉะนั้นอีเถิกตอบดีอีเถิกตอบอย่างงู้นอย่างนี้อีเถิกรู้จักต่อยอดเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่สังคมประณามมามันคือท่อนฟืนและอีเถิกแทนที่จะเจ็บปวดอย่างเดียวก็เก็บเอาท่อนฟืนนั้นไปเผาถ่านแล้วก็เอาไปขาย ปรากฏว่าสปีชนี้นะคะ อีย่าชีก็เอาไปใช้บ้างเหมือนกันเห็นไหมป้าเป็นคนรู้จักต่อยอดลำพังนู่นนั่นนี่ถ้าทำไม่เป็นไม่ เขาต่อยอดอะไรคะต่อยอดความสงสารค่ะเขารู้ว่า ท่อนฟืนคือดราม่าพอมีดราม่าแล้ว เกิดอะไรเกิดฐานฐานคือความสงสาร ก็เอาความสงสารนั้นไปขายกินได้ เอฟ ซี ก็โอนรัวๆจะทำอะไรอยากได้อะไรไอ้นี่มีไม่เท่าเขาใช่ไหมสงสารโอ้ก็มีรถไถอยากได้รถไถเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวหาให้ทุกอย่างจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันทำให้เห็นว่าการที่ชัยพล กับสมพรเนี่ยทำประเด็นทำเรื่องต่างๆนานาทำทุกอย่างให้มันเกิดคนต้องไปร้องเรียนต้องไปนั่นไปนี่ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์เพราะเขาอยากขายถ่านค่ะ อยากเผาถ่านขายแต่ขี้เกียจไม่อยากไปหาฟืนเอง ก็เลยสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานาเพื่อให้คนปาฟืนไปให้ตัวเองแค่หยิบเอาไปเผาสบายๆนี่แหละค่ะความเป็นนานรกกับนาคาบุรีซึ่ง นรกไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะ เชื่อถือไอ้จิตหงุดหงูมากขนาดเอามาโปรโมทในความขลังของมันสารพัดสารเพหาคนไปลำยวบยวบสารพัดสารเพอย่างนั้นทำไมไม่บนขอลูกจากไอ้จิตหงุดหงูล่ะคะ แผ่นไปบนที่อื่นอยู่ทำไมนักหนา ทำไมไม่ไปขอลูกกับไอ้จิตหงุดหงูล่ะหึเน่ง ทำอย่างนี้เนี่ยไอจิตหงุดหงูมันจะน้อยใจหรือเปล่าแม่งมึงอยู่ตรงนี้แท้ๆไม่มาบนขอลูกกับกูมึงไปขอคนอื่นอีเถิกมันจะคิดยังไงพยายามคะยั้นคะยอก็ไม่ขอลูกกับจิตหงุดหงู เพราะอะไรเหรอเพราะรู้ว่าจิตหงุดหงูมันคือตัวเหี้ยหางแดงใช่ไหมถึงต้องไปขอลูกที่อื่นไม่กล้าขอกับไอจิตหงุดหงูเพราะคุณรู้อยู่ว่ามันคือบาปมันคือกรรมมันคือนรก มันเป็นสัญลักษณ์ของความตายของน้องชมพู่คุณสองคนเลยไม่กล้าขอลูกกับไอจิตกุดหงู จุมหัวโสเลกันอีกแล้วค่ะไอ้พวกตอนตัวตอนตัวตึงกกอกทั้งหลายก็มีอีขาเบียดไอแดงอี อีซออีนั่นอีนี่ทุกคนก็ไปจุ่มหัวกันแล้วก็พูดกันถึงเรื่องที่ ดำแจ๊ะออกมาบอกว่าอีขาเบียดอีพอล อีพอลลี่อีอ้วนอี <laughs> ต้องเรียกว่าอีเบาหวิวค่ะว่าอีเบาหวิวเนี่ย ที่มันย้ายฝั่งไปเพราะว่ามันเคยมายืมเงินกูแล้วพอกูไม่ให้มันก็เลยโกรธโอ้โหไอ้พวกนี้จุ่มหัวกันใหญ่เลย เอาเข้ามาถ้าให้เขายืมยังว่าไปอย่างเอามาพูดได้นี่ไม่ให้เขายืมแล้วยังเอามาพูดอีกเอามาพูดทำไมมีประโยชน์อะไรหรือไม่ได้มีบุญคุณกับเขา เขาพูดให้เห็นว่า อีเบาหวิวอีอ้วนพอลลี่เนี่ยมันย้ายฝั่งไปรักลุง ลุงเก่งลุงดีก่อนหน้านั้นบรรดาลุงยับเยินเรื่องขยงขยะเรื่องนั้นเรื่องนี้สนิทสนมกัน กับแม่น้องขนาดไหนขนาดมีเบอร์โทรหาอะไรกันได้มึงคิดดูกันก็แล้วกันและอีอ้วนพอลลี่มันบอกว่ากูอยู่ตรงกลางโว้ยกูอยู่ตรงกลางโว้ยโอ้โหมึงอยู่ตรงกลางเนี่ยนะ เขามาพูดเพื่อให้เห็นว่า อีอ้วนพอลลี่เอ้ยอีเบาหวิวกับผัวสถุนของมันเนี่ยย้ายฝั่งไปเพราะอะไรเพราะคิดว่าคนนี้เขามีเงินแม่น้องมีเงินได้เงินมากูเดือดร้อนกูจะไปยืมซะหน่อยนึงไม่ได้คิดว่าเขาไม่มียิ่งกว่าตัวเองอีก เขายังต้องเก็บไว้ในภายภาคหน้า นี่อยากได้พอรู้ว่าเขาพอจะมีเงินอุ้ยอยากได้จะไปเอาเงินเขา จะยืมเงินเขาพอเขาไม่ให้ก็เลยสะบัดตูดย้ายมาอยู่ฝั่งไอ้พวย ไอ้พวกนี้ก็มาจุ่มหัวไปว่าเขาทำไมแค่ยืมเงินเป็นอะไรยังไง แล้วเวลาที่อีพอลลี่อีอ้วนอีเบาหวิวกับผัวสถุนมันน่ะนั่งด่าดำแจ๊ะนั่งว่าเขาสารพัดสารเพล่ะจริงไหม เขาไม่เคยได้พูดได้ว่าอะไรมาก่อนเลยมึงนั่งด่าเขาทำมาหาแดกด่าลูกเขาที่ตายไปแล้วด้วยซ้ำไป นั่งพูดนั่งว่านั่งจิ้มจี้จิ้มไข่เขาจะทำบุญให้ลูกก็ยังไปเบียดไปบังไปอะไร เหมือนกับอิจฉาว่าเขาจะได้ไปฉลองวันตายของลูกเขาที่โรงเรียนมึงก็ฆ่าลูกมึงแบบไอ้ขาหมูสิถ้าอิจฉาเขาขนาดนั้นมึงจะได้ไปฉลองวันตายลูกมึงด้วยนะอีอ้วนอีพอลลี่ที่สนามโรงเรียนเหมือนกันเขาก็ให้จัดได้เหมือนกันนั่นแหละ ไปวุ่นวายอะไรนักหนา กับการที่เขาจะทำบุญให้ลูกนั่งว่าเข้ามาตลอดพอวันนี้เขาเปิดเผยความจริงว่ามึงด่ากูมึงย้ายไปอยู่อีกฝั่งนึงเป็นเพราะว่ากูไม่ให้มึงยืมเงิน แล้วไม่ได้มีลายเดียวนะคะลายอีย่าอาชิก็ด้วยเหมือนกันค่ะเหมือนกันเดะค่ะ อีเถิกไปบีบน้ำตากลางรายการว่าลูกกูนี่ได้รับผลกระทบน่าสงสารมากเลยตำรวจบุกไปดูสิเนี่ยบุกไปขนาดนี้ลูกกูกระทบกระเทือนจิตใจมากเครียดมาก มึงดูซะก่อนวันที่ตำรวจบุกไป ตำรวจล้อมอยู่ข้างนอกหมดลูกมึงทำอะไรนั่งเล่นเกมตาชาญถ่ายคลิปไปทุกคลิปไอ้ลูกคนโตนั่งเล่นเกมอย่างเดียวค่ะไม่ได้สนสีสนแดดไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มีท่าทีตกอกตกใจเลยนั่งเล่นเกมแต่พอไปโรงเรียนแล้วมีข่าวว่าไปแอบร้องไห้ให้ครูเห็นโอ้โห ไอเด็กคนนี้นี่เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆค่ะ สันดานเหมือนพ่อไม่มีผิด กล้องไม่มาน้ำตาไม่ไหลพอกล้องมาปุ๊บอู้หูยรักหลานเหลือเกินร้องห่มร้องไห้เหมือนกันไม่มีผิดค่ะ ดิฉันไปดูคลิปหนึ่งที่เอามาพูดถึงว่าทนายตั้มย้ำว่าคดีนี้อย่างนู้นอย่างนี้แล้วทุกคนก็โอ้โหทนายตั้มดีมากเลยดิฉันเลยไปถามหนึ่งเหมือนกันว่าช่วยวิจารณ์หน่อยซิว่าทนายตั้มดีขนาดนี้ที่พวกคุณพูดเนี่ยทนายตั้มทำเต็มที่ดีขนาดนี้กับไอ้พวยแล้วคุณคิดยังไงกับการที่ไอ้พวย ออกมาด่าทนายตั้มว่าทนายเนี่ยไอ้ทนายสุดหล่อเนี่ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเอาแต่สร้างภาพของฟรีไม่มีในโลกอ้าปากก็เห็นรูตูดพวกมึงช่วยบอกหน่อยสิตอนไอ้พวยด่าทนายตั้มมึงไม่ปริปากอะไรสักคำหนึ่งมึงไม่พูดสักคำหนึ่งว่า ลุงพูดเกินไปนะมึงจะเรียกันไปถึงไหนคะมึงดูหน้าทนายตั้มซะก่อนในงานน่ะถ้าเขาพูดได้ก็คงจะบอกว่าหลักฐานมันอาจจะไปไม่ถึงแต่ผมเชื่อว่าไอ้เหี้ยนี่แหละทำ ทนายตั้มพูดชัดเจนนะคะว่าน้องไม่มีทางจะขึ้นไปเสียชีวิตตรงนั้นได้ โดยลำพังจะต้องมีคนทำ แต่ใครทำล่ะทนายตั้มขอไม่พูด แล้วก็บอกว่าผมเคยเป็นทนายในคดีนี้ผมขอไม่พูดได้ไหม นั่นคือจริงๆแล้วเริ่มรู้สึกว่าอดีตลูกความกูเนี่ยแหละทำแน่ๆ ออกมาเคลียร์เรื่องหนี้สินค่ะ ออกมาเคลียร์เรื่องหนี้สินว่ากูยืมเขาจริงๆแต่มันไม่ให้กูแล้วจะเอากูมาประจานทำไมแล้วมึงล่ะ นั่งด่าเข้ามาเป็นปีๆเนี่ย วันนี้เขาแค่บอกว่าคุณย้ายข้างเพราะเรื่องนี้เพราะคุณไปพูดเองว่า จิตใจของอีดำแจ้เนี่ยมัน อำมหิตมากเลยโทรมาบอกกูสั่งให้กูจัดไอ้พวยอย่างนู้นอย่างนี้ มึงไปมึงไป ล่วงก้าวล่วงเขาก่อน ไปพูดถึงเขาก่อนเขาก็เลยพอเขาพูดบ้างแล้วทีนี้อือหืออย่างงู้นอย่างนี้ไล่ขาหมูยังมาบอกอีกว่าไม่เชื่อหรอกว่าระดับพอลลี่จะไปยืมเงินแล้วเป็นยังไงล่ะ อีอ้วนกับไอ้ผัวสถุนของมันมายอมรับแล้วว่าโทรไปยืมจริงๆกูยืมครั้งเดียวเท่านั้นเองแหละมึงก็ไม่ให้กู <laughs> ชัดเจนไหมเคลียร์ชัดๆว่าอยากได้เงินเขาจริงๆอยากขอยืมเงินเขาจริงๆเพราะเขาไม่ให้ก็เลย โกรธเขาเกลียดเขา นี่ค่ะที่พวกนั้นเอามาฮือฮากันว่าหวานมากเลยลุงบอกรักป้ากลางรายการ แต่ให้ ลองตีความนี้ให้ดีๆนะคะ พิธีกรคนที่ เอ่อ พนักงานเนี่ยในในรายการเขาบอกว่าเขาจัดให้เล่นเกมใช่ไหมเล่นเกมทายใจกันสองคนจะมีคำตอบเหมือนกันอะไรอย่างนี้ไหมคำตอบไม่ค่อยเหมือนกันอะไรเท่าไหร่ค่ะ แต่ส่วนมากอีเถิกจะรู้ใจตอบถูกว่าไอ้พวยชอบไม่ชอบอะไรยังไงในขณะที่ไอ้พวยไม่ค่อยรู้ใจอีเถิกเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้รักมันไม่ได้เสน่หา แต่คำถามสุดท้ายเกมสุดท้ายก็คือบอกว่า อยากจะบอกอะไรต่างคนเนี่ยถ้าจะบอกซึ่งกันและกันเนี่ยอยากจะบอกอะไร ไอ้พวยเขียนว่ารักนะขอบใจที่ ไอ้พวยเขียนว่ารักนะ ขอบใจที่เชื่อใจกันเสมอมา ส่วนอีเถิกบอกว่าอยากจะบอกให้รักลูกรักเมีย ทำไมอีเถิกต้องมาบอกให้ผัวรักลูกรักเมียในรายการ ไม่จำเป็นถ้ามันรู้ ถ้าผัวรักมันอยู่แล้วผัวรักลูกรักเมียอยู่แล้วมันจำเป็นจะต้องมาบอกในรายการเหรอคะ มันควรจะเขียนแค่แบบไอ้พวยเขียนรักนะ เชื่อใจเธอเสมอ นี่คือ อยากจะบอกให้ผัวเนี่ยต้องรักลูกรักเมียนะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าไอ้พวยไม่เคยรักลูกรักเมียมันเลยค่ะอีเถิกถึงได้ใช้โอกาสในรายการเนี้ย บอกผัวว่าอย่าลืมรักลูกรักเมียบ้างนะอย่ารักแต่ตัวเองอย่ารักแต่คนอื่น ชัดเจนไหมคะ